ครับผมก็มาสวัสดีตอนเช้านะครับผม ต้นนี้จะเป็นปทุมมานะ ตัวนี้นี่ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้ชื่อนะแต่ว่าดอกสวยนะ เป็นดอกสีออกเหลืองๆขาวๆหน่อย อะไรไม่รู้หรอกนะ ตัวนี้นี่ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจ ว่าเป็น นะไม่แน่ใจหรอกไม้เองก็ไม่มีชื่ออยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่เห็นดอกก็ ไปกันใหญ่เลย ก็เผื่อชอบนะครับผมตอนนี้สมบูรณ์ทั้ง3ต้นนะชุดนี้3ต้นก็300 บาทรวมส่งครับผมก็เผื่อชอบนะครับผม300 บาทรวมส่งผมเองก็ไม่รู้ว่าไม้ตีนทำอะไรไว้บ้างนะ อันนี้อังกอร์อันนี้มันโขดสวยนะ <laughs> อันนี้ราคาลดเหลืออยู่480 บาทนะเผื่อชอบ อังกอร์ เสียไว้2กิ่ง เดี๋ยว นานๆวันหมายถึงว่านานๆบานนานๆแล้วก็สีจะขึ้นจะสวยอันนี้บานใหม่ ก็เช้านี้ก็มา เท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ